วันนี้ได้ใช้เรื่องของการออกเสียง แล้วก็การ stress เสียงแยกเป็นประโยคเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มันมีดนตรีที่เป็นออกเสียง ดังนั้นเราต้องออกให้ตรงคีย์ของเสียง ดังนั้นถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ต้องดูใน dictionary แล้วก็ทำตาม แล้วก็ลองฝึกพูดดู แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเราให้เหมือน แล้วก็ได้เรื่องของการใช้ประโยค บางครั้งเรานึกติดแปรนึกถึง tense จนเราไม่กล้าพูดพอเราพูดออกมา มันเหมือนว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องฝึกอีกที่จะใช้ในชีวิตประจำวันให้พูดคล่องมากขึ้น พูดให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าบางทีเราก็คิดแต่ว่าเราพูดไม่ออกก็เหมือนเราหยุดชะงัก แต่วันนี้ที่ได้จากครูพลอยก็คือเรื่องของประโยคทำให้เราพูดได้มั่นใจมากขึ้น ในการที่เราจะเอาไปใช้ในประโยคที่มันไม่ได้ยากแล้วก็มันไม่ได้ยาว มันทำให้เคลียร์มากขึ้น อย่าง they said that เราก็ใช้ประโยคเพิ่มขึ้น How can you do that? คุณทำได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ Talking about มันก็จะเป็นเหมือนว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากขึ้น แต่บางทีเราคิดเยอะไปเราจะคุยยังไงนะ เราจะพูดยังไงกับเขานะ เราไม่กล้าที่จะไปทักเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ศัพท์เยอะขึ้นอย่างน้อยๆ เออ ได้แล้ว ศัพท์ที่ต้องการได้แล้ว แล้วก็จะพูดให้คล่องมากขึ้น แล้วก็ได้รู้เรื่องของการแบ่งประโยคแบ่งคำ
ค่ะ
บางทีคำมาเยอะๆ ถ้าเราสะกดเป็นคำ มันจะเป็น enthusiastic มันก็จะเป็นหลายพยางค์ แต่วันนี้มาได้ความรู้เรื่องของเราแบ่งจุดตรงที่จุดแล้วก็แบ่งได้เป็นพยางค์ เราก็สังเกตตรงจุด แล้วก็เพิ่งมีความรู้ว่าถ้ามีจุดไข่ปลาอยู่ข้างบน ก็แสดงว่าออกเสียงมากขึ้น จุดอยู่ข้างล่างก็เป็นเสียงที่เบาลง อย่างตัวตัวเออเนี่ยค่ะ ถ้ามันอยู่ข้างบนมันก็ออกเสียงเล็กๆเบาๆนะคะ เมื่อก่อนไม่มีความรู้เลย เราออกเสียงยังไง เราก็จะออกเสียงแบบนั้น <laughs> แล้วก็เสียงที่มันเป็นเสียงแอะ เสียงเออ เสียงเอาออกมาจากลิ้น เสียงทรีอะไรค่ะ ก็จะฝึกมากขึ้น บางทีก็รู้สึกว่าลิ้นเราแข็งเราพูดไม่ชัด มันก็เป็นการสะดุดในการพูดได้ ได้อย่างเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้หลายเรื่องเลยค่ะคุณครู
โอเค
อ่าฮะ
<laughs> สุดยอดไปเลย
มันก็ทำให้เราไม่ชัวร์มากขึ้น <laughs> ได้มา private coaching วันนี้ได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็ได้คำศัพท์เพิ่ม แล้วก็ครูพลอยสอนเน้นเน้นในเรื่องของการออกเสียง พูดได้ออกเสียงพยางค์ แล้วก็ได้ใช้ประโยคที่ในชีวิตประจำวันเราต้องใช้ แล้วก็เราใช้ได้มั่นใจมากขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้น ที่สำคัญออกเสียงได้ชัดเจนมากขึ้น